ส่วนผู้ที่สนใจในเรื่องของการปลูกไม้ดอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปต้องไม่พลาดรายงานชิ้นนี้เลยค่ะ ทางสถาบัน วิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะ ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้การผลิตไม้ดอกแบบองค์รวม เพื่อผลิตไม้ดอกในระบบเกษตรปลอดภัยมูลค่าสูง ติดตามได้จากรายงานค่ะ
สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยได้รับทุนส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรมได้ดำเนินโครงการการพัฒนาศูนย์ขยายพันธุ์กล้าปลอดโรคและยกระดับการผลิตไม้ดอกปลอดภัยและโครงการการพัฒนาศูนย์ผลิตปุ๋ยชุมชนไม้ดอกไม้ประดับพึ่งพาตนเอง ดำเนินการต่อเนื่อง สาม ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการผลิตไม้ดอกไม้ประดับแบบครบวงจร
สิ่งที่เห็นเป็นอาจจะเป็นรูปธรรมก็คือเป็นสิ่งก่อสร้างเลยค่ะที่เกิดขึ้นที่ในพื้นที่ของวิสาหกิจชุมชนเหมืองแก้วเองนะคะจะมีตัวของโรงงานที่ใช้ในการผลิตปุ๋ยนะคะปุ๋ยอินทรีย์รวมทั้งปุ๋ยอินทรีย์เคมี นอกจากเป็นศูนย์ที่ใช้ในการผลิตแล้วอะค่ะยังเป็นศูนย์ที่สามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้จากตัวของกลุ่มวิสาหกิจที่อยู่ในพื้นที่ให้กับกลุ่มอื่นที่มีการศึกษาดูงานได้นะคะ
ปัจจุบันในพื้นที่ตำบลเหมืองแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ มีเกษตรกรตัวอย่าง ผลิตไม้ดอกกลุ่มแอสเตอร์ได้อย่างเต็มศักยภาพ สามารถส่งออกได้อย่างต่อเนื่อง มีการผลิตและจำหน่ายได้ด้วยตนเองตลอดทั้งปี สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย จึงได้ร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ จัดอบรมถ่ายทอดความรู้การผลิตไม้ดอกแบบองค์รวม เพื่อการผลิตไม้ดอกในระบบเกษตรปลอดภัยมูลค่าสูงเพื่อขยายผลการใช้ประโยชน์องค์ความรู้การวิจัยและนวัตกรรม ไปสู่การเกษตรแบบครบวงจรจริง กลุ่มเป้าหมายครั้งนี้มี สามสิบ ราย เป็นผู้ประกอบการช่วงอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี ที่พร้อมในการลงทุน และเกษตรกรผู้ผลิตไม้ดอกในรูปแบบเดิม รวมถึงผู้ประกอบการที่สนใจในการปรับเปลี่ยนธุรกิจการเกษตร และเกษตรกรรุ่นใหม่ที่พร้อมเป็นผู้ประกอบการ จะได้รับความรู้ทั้งเรื่องของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อไม้ดอกเชิงพาณิชย์การควบคุมโรค การผลิตปุ๋ยอินทรีย์เคมีคุณภาพสูง การเตรียมกล้าพันธุ์ การออกแบบและการวางผังแปลงดอกไม้ การออกแบบและจัดดอกไม้สำหรับคาเฟ่
นอกจากองค์ความรู้ทั้งทางด้านบรรยายนะคะที่เรามีการทำทั้งเรื่องการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ การทำเรื่องเกี่ยวกับปุ๋ยแล้วรวมทั้งตัวของ การเตรียมแปลงนะคะแล้วก็พวกเครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัยที่ใช้ในการทุ่นแรงนะคะในการปลูกตัวขององค์ความรู้เรื่องเกี่ยวกับศิลปะในการทั้งทางด้านการจัดแจกันนะคะเพื่อที่จะทำการตกแต่งคาเฟ่นะคะสร้างความสวยงามนะคะสร้างตัวของแลนด์มาร์คที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ได้ค่ะ
การอบรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ธกส บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด รวมถึงกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่มาร่วมกันนำศักยภาพ ผลงานวิจัยและองค์ความรู้ ถ่ายทอดให้ผู้ร่วมอบรม มีพิธีปิดและมอบเกียรติบัตรผู้ผ่านการอบรม โดยนางสาวสาวนีมุ่งสุจริตการ รองผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเป็นประธาน ที่ I Love Flower Farm อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ สิ่งที่ผู้ผ่านการอบรมได้รับ ถือเป็นชุดองค์ความรู้ด้านไม้ดอกไม้ประดับที่ครบวงจร ทั้งด้านวิชาการและเทคโนโลยี เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรไทยที่สนใจสามารถทำธุรกิจไม้ดอกไม้ประดับได้อย่างรอบด้าน พัฒนาให้ไม้ดอกไม้ประดับกลายเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ของประเทศ ทีมข่าว เอ็น บี ที เชียงใหม่ รายงาน